สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตอนเจ้านี้ลุงเด่นมีเมนูเหนือมานำเสนอแล้วนะครับ เป็นเมนูที่ว่าก็กินกันเกือบทุกบ้านเหมือนกันครับ แกงหน่อส้มครับหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะครับ มันจะเป็นหน่อไม้สดนะครับนี่นะครับ แล้วก็เอามาซับซับซับแช่น้ำไว้2 คืนนะครับก็จะได้หน่อไม้ส้มมานะครับ ช่วงนี้มันเป็นฤดูของหน่อไม้แล้วครับ ก็ แต่ว่าถือว่าแพงนะขนาดแกงหน่อไม้ส้มนะครับ ก็หน่อไม้ส้ม ปลาเนี่ยซื้อมาปลากดแม่น้ำครับปลากดน้ำกกน้ำโขงนะครับ นี่ ครึ่งกิโล70 บาทครับ แล้วก็เห็ดอีกประมาณ70 บาทครับ ก็ ผมก็จะทำเป็นแกงส้มหน่อไม้ดองครับ ใส่ปลากดครับเหมาะขนาดนะครับ มีพริก ตะไคร้ ขาดไม่ได้คือ ผักกอมก่ออีตูนะครับผักอีตูทางอีสานแล้วก็ทางเหนือทางกลางเขาเรียกใบแมงลักนะครับพอมันสุกมาจะใส่ใบแมงลักครับ ครับผม เครื่องแกงมันก็มีไปเยอะครับเพราะแกงหน่อส้มนะครับ มีพริกกระเทียมหอมแดงแค่นั้นนะครับกะปิไม่ใส่ก็ได้เดี๋ยวมันจะเค็มนะครับ ครับ ก็เอาพริกอะไรไปโขลกนะครับ แต่ว่าต้องเอา หม้อไปตั้งพ่อหน่อไม้มันเป็นหน่อไม้ดิบนะครับ ต้องตั้งน้ำไว้แป๊บหนึ่ง ตั้งไว้ประมาณ20 นาทีนะครับ ให้หน่อมันสุก พริกแกงลงปลาลงเอาเห็ดลง ตุ๋นไว้สักพักหนึ่งก็ได้เป็นแกงหน่อไม้ดองครับรอติดตามครับ ครับผมมาถึงวิธีการทำนะครับ ตั้งหม้อแล้วก็ เอาน้ำหน่อไม้ดองกันแหละผมใส่ทั้งน้ำเลย มันจะได้ความเปรี้ยวครับ ครับ ใส่หน่อไม้ดองไปแล้วตั้งหม้อนะครับ แล้วก็ ตะไคร้2 หัว ตะไคร้ก็ นี่ครับ ดับคาวปลานะครับ ใส่ไปนี้อ่ะตั้งน้ำจะเดือดก่อนครับ แล้วเอาพริกไปโขลกเลยนะครับ ครับ ระหว่างที่ตั้งหม้อรอเดือดนะครับ ช่วงนี้เห็ดมันยังนุ่มอยู่นะครับเนี่ยครับ ครับ มันยังหนุ่มอยู่นะบางลูกมันยังไม่แก่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ช่วงนี้ถูกแล้วครับเนี่ยอันนี้แก่เนี่ยถ้าแก่มันจะเป็นสีอย่างนี้ครับเนี่ยครับ สีดำแต่ว่ากินได้เหมือนกันนะครับ ถ้าอย่างลูกนี้ดูผ่าดู เริ่มแก่บ้างไม่หนุ่มบ้าง ครับ เนี่ยยังขาวๆอยู่ครับ ก็ช่วงนี้โล140 บาทครับ ราคาถูกลงมาเยอะ ลองใหม่ๆ700ครับนี่ครับ ยังถือว่าโอเคหนุ่มอยู่นะครับอ่ะ เดี๋ยวรอติดตามครับเดี๋ยวพาหน่อยๆแล้วกันนะจะได้กินง่ายๆครับ พาพอแตก ให้น้ำแกงมันได้เข้าไปในเห็ดครับ นี่ครับ ผ่าพอแตกครับ ถ้าอย่างเงี้ยหนุ่มนะเนี่ย ช่วงนี้ก็เห็ด fever ครับก็กินยังไงก็กินไม่เบื่อนะครับเพราะว่า ไม่ได้เสียนะครับมันเริ่มดำเฉยๆ ช่วงนี้เห็ด fever ครับก็ กินเกือบทุกอาทิตย์อะก็ยังไม่เบื่อครับเพราะว่าปีไหนที่มันไม่มีก็ไม่มีให้กินนะ ปีไหนที่มันมีเยอะก็ จัดหนักไปเลยครับ กินจนหายอยาก กินให้หายอยากไปถึงปีหน้าเลย เดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงของเห็ดแดงนะครับ เห็ดไข่ห่านนะครับบ้านผมเนี่ยเริ่มจะออกแล้วครับ ช่วงนี้มันเริ่มออกกันแล้วแต่ว่าชาวบ้านยังไม่เอามาขายเพราะมันออกใหม่เขากำลังกินกันอยู่ มันยังไม่พอขายเหลือขายครับแจกพี่แจกน้องกันไป ครับโอเคนะครับเดี๋ยวก็ตั้งน้ำใกล้เดือดก็เอาเห็ดเนี่ยใส่ไปด้วยกันเลย ผ่าบ้างไม่ผ่าบ้างนะครับ ครับ น้ำเริ่มเดือดนะครับ ก็ ใส่ไปเลยต้มไปสุกให้สุกกับหน่อไปเลยครับ จะได้ไม่เหนียว เดี๋ยวไปตำไปโขลกน้ำพริกต่อเลยครับ ครับผมนี่ครับตั้งหม้อจนเดือดเต็มที่นะครับ ผมก็จะมาตำน้ำพริกครับ รอติดตามนะครับครับ แกงหน่อส้มในเครื่องปรุงมันจะไม่เยอะเกินนะครับเพราะว่า พวกอาหารพวกนี้มันจะไม่อมพริกนะมันจะ ใส่พริกนิดเดียวมันก็จะเผ็ดเกินครับมันก็จะบ่ใส่เครื่องปรุงเยอะนะครับ พริกกระเทียม เพราะว่ามันแกงใส่ป่านะครับแต่ว่าถ้าแกงใส่หมูก็ได้นะครับแกงใส่หมูใส่เห็ดถอบถ้าแกงใส่หมูเนี่ยใส่พริกแห้ง กระเทียมตะไคร้ ตำจนละเอียดแล้วเอาไปผัดในกระทะนิดนึงครับ แล้วเอาหน่อใส่ น้ำมันจะได้สีสันมันจะอร่อยกว่าอีกอย่างหนึ่งแต่นี้ถ้าแกงใส่ปลาก็จะใช้พริกสดครับ ผมจะใส่แต่ หอมแดงกระเทียมพริกพอแล้วครับไม่ใส่อย่างเยอะ ปรุงรสด้วยมันอร่อยจากหน่อไม้ดองเปรี้ยวๆออกเผ็ดๆเค็มๆนิดนึงนะครับแล้วก็ หอมเห็ดถอบครับแล้วก็ ได้ความหวานจากปลาแม่น้ำครับปลากด หายากนะ วันนั้นผมไปซื้อมีแค่ แต่มันตัวไม่ใหญ่ผมได้ตัวใหญ่มาเนี่ย3 ตัว3 ตัวครึ่งกิโลครับ เมื่อกี้เขาเอากบบ้านมาขายกิโล140ไปซื้อไม่ทัน ตามไปซื้อไม่ทันแต่ได้ก็บอกพรุ่งนี้จะมาส่งไม่รู้จะได้ไหม ครับ ตำพริก ไม่ต้องใส่พริกเยอะครับเพราะว่าแกงหน่อส้มนี่มันจะบอกมันแบบจับพริกนะครับมันจะพริกมันจะมาเข้ากับแกงมันจะเผ็ด พริกกระเทียม หอมแดง แกงทุกอย่างผมเน้นหอมแดงนะ มัน น้ำซุปมันจะได้เข้มข้น ครับไม่ต้องไปห่วงมันหอมแดงเนี่ย ซื้อมาที2 โลเลย ครับ โขลกไปเรื่อยๆนะครับ ครับขอตัวโขกต่อกันครับ ครับ ไม่ต้องตำจนละเอียดเกินก็ได้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ บางที่บางบ้านก็ใส่กะปิไปนิดนึงก็ได้นะผมก็ว่าเพิ่มรสชาติมานิดนึงครับ แกงพวกนี้จะบ่ใส่เครื่องเยอะเหมือนแกงอย่างอื่นครับ ครับ หรือว่าแล้วแต่สูตรบางบ้านนะครับแต่สูตรผมทำผมจะไม่ใส่เครื่องเยอะเกินเพราะว่า หน่อส้มมันบ่อมกัน รอติดตามครับน้ำเดือดนะครับ ครับผมน้ำเดือดก็ พริกแกงนะครับใส่ไป แกงหน่อส้มครับสีสันมันก็จะประมาณนี้นะครับ แกงหน่อส้มใส่เห็ดถอบนะครับ ก็ ตั้งแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะเร่งแก๊สแล้วก็ผมไปสับปลาแป๊บหนึ่งนะครับสับปลาแล้วก็ จะเอาปลาสดๆใส่ให้น้ำเดือดๆนะเอาปลากดใส่ น้ำนี่หวานเลยครับ รอติดตามครับ ครับนี่ครับได้ปลากดมานะครับ ผมเป็นคนที่หลงไหลมากเลยนะหลงไหลในรสชาติของปลาแม่น้ำกกนะครับปลาน้ำกกอย่างเช่นปลากดปลาคังนะครับปลาบึกนะครับ นี่ดูปลากดตัวนี้ ไข่นะครับ ไข่ปลากดใครได้ชิมนี่ เดี๋ยวอีกช่วงหนึ่งช่วงน้ำหลากหน่อยนี่เขาจะเอามาขายกันเยอะนะครับเป็นพวกปลากดผมจะต้มยำแบบใส่หม้อไฟให้ชิมนะ อร่อยแบบใครได้ชิมแล้วหลงไหลเลยครับนะครับเนื้อปลากด ปลาแม่น้ำโขงนะครับปลาน้ำกกครับ น้ำกกนี่ก็จะไหลลงน้ำโขงนะครับ ครับ ผมว่ามันอร่อยสุดอะปลากดนี้ถ้าเจอเหมือนโรคจิตเลยถ้าเจอต้องซื้อครับมันอร่อยจริงครับตั้งน้ำจนเดือดแล้วนะครับ นี่ครับ แกงหน่อส้ม น้ำซุปเข้มข้นใช้ได้อยู่นะครับ ครับ เห็ดถอบ แล้วก็เดี๋ยวเร่งแก๊สแป๊บหนึ่งนะครับ ให้น้ำมันเดือดๆเลย ครับ พอน้ำเดือดจัดก็ใส่ปลากดลงไปเลยครับ เดี๋ยวตามสูตรเขานะเขาบอกได้คนแล้วจะคาวไม่คนนะครับอ่ะรอแป๊บนึงครับ เริ่มเดือดแล้วครับหอมได้ใจเลยครับ ไอ้ที่บอกว่าคนปลาแล้วคาวไม่คาวเนี่ยที่ว่าบางคนบอกว่ามันคนปลาแล้วมันเอาปลาใส่เราอย่าเพิ่งคนมันจะคาวนะครับคือว่าที่จริงทำอาหารเนี่ยมันอยู่ที่อุณหภูมิของไฟนะครับ ถ้าสมมติว่าแกงแล้วก็ ความร้อนของไฟเท่าเดิมเราไปรีบไปคนมันก็จะอาจจะมีความคาวได้แต่ว่า ปกติอุณหภูมิ80องศาพอจะใส่ปลาผมเร่งไปเป็น100องศาคนก็ไม่น่าจะคาวเกินมันจะช่วยกลบไปได้เยอะครับ เพราะว่าน้ำมันนิ่งแล้วน้ำไม่เดือดเราเอาใส่นี่มันก็อาจจะคาวแต่ถ้าเราเร่งแก๊สจน เต็มสติงเงี้ยมันก็ นะครับ หม้อนี้ก็ไหล ไม่ขายนะถ้าว่าหิวข้าวแบบนี้เนี่ย300ไม่ขายนะหม้อนี้เพราะว่า <laughs> ซื้อมาก็เกือบ300แล้ว ต้นทุนก็100 กว่าบาทครับหม้อนี้แต่ว่ามันกินได้ทั้งครอบครัวนะครับกินจนถึงตอนเที่ยงนะครับ ขอกินแกงพวกนี้ครับแล้วแต่คนชอบนะผมก็จะกินกับ ถ้าจะให้อร่อยนะครับพริกหนุ่มนี่ครับ พริกหนุ่ม กินดิบๆนี่เลยนะครับกินข้าวกำตักแกงใส่ปลากำแล้วก็คบพริกหนุ่มขวาบ ครับคบพริกหนุ่มขวาบ มันจะบอกเผ็ดเกินพริกนี้ครับ ตักแกงกำเอาข้าวใส่ปลากำแล้วก็ คบพริกหนุ่มนะขวาบขวาบปลาถุงเหมาะ ปลาแม่น้ำแกงใส่เห็ด อันเนี้ยนี่ไข่นี่ครับ ไข่ปลากดครับนี่อยากให้เพื่อนๆได้ชิมตรงนี้นะครับไข่แม่น้ำโขงนะไข่น้ำกกนะครับปลาน้ำกกนะครับ เนื้อมันหวานไข่นี่แบบมันสุดยอดเลย ผมว่าเกรดดีกว่าไข่ปลาคาเวียร์ต่างประเทศอีก สุดยอด โคตรแซ่บนะครับ ครับเรามาเดือดแป๊บหนึ่งครับ ครับแกงพวกนี้ผมจะไปใส่ปลาจริงๆผมเป็นคนชอบปลาร้าอยู่นะแต่ว่าแกงพวกนี้จะไปใส่ปลาร้าครับใส่น้ำปลากับเกลือแล้วก็ ผมใส่ผงปรุงรสนิดนึง เกลือก็จะใส่เยอะนะครับเพราะว่าบางทีหน่อไม้ดองเขาก็อาจจะใส่เกลือมาบางเจ้านะครับต้องชิมดูน้ำมันก่อนว่ามันเปรี้ยวมันเค็มไหม น้ำหน่อไม้ดองไงครับ บางทีมันดองเกลือมาเค็มเกินก็ เรามาใส่เกลือไปอีกก็จบเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเอาผักกอมกอใส่ผักอีตูใส่นะครับ ได้ใจเลยชิมดูทีนึงครับ เข้มข้นจริงๆครับผมใส่น้ำไม่เยอะนะ เข้มข้นครับ รสชาติของมันก็จะคือเปรี้ยว นะครับเปรี้ยวจากหน่อไม้ดองนะครับ ความหวานจากปลานะครับ ได้กลิ่นของเห็ดเผาะเห็ดถอบนะครับ เก่งนี่ถือว่าสุดยอดครับ เดี๋ยวรอติดตามครับเดี๋ยวใกล้สุกแล้วครับเดี๋ยวเติมผักลงไปนะครับ ครับผมนี่ครับเป็นอันเสร็จพิธีนะครับผมปิดแก๊ส ใส่ ผักอีตูใบแมงลักครับ ใส่ต้นหอมไปหน่อย ต้นหอมเฉยๆนะครับ ครับผมใส่เยอะๆเลยอ่ะผมชอบ แล้วก็คนเบาๆนะครับ มาให้ผักมันสุกนะ ไม่ให้ผักมันสุกเกิน ครับ เจอความร้อนนี่มันจะยังได้กลิ่นของผักอีตูนะครับ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยมันก็สุกพอดี ครับ ถ้ารสในการชิมมันจะพอดีกว่านะ ถ้ายังไม่ปิดแก๊สแล้วเอาไปใส่ผักมันตายหมดครับแล้วก็จะไม่ได้กลิ่นของมันจะความชูรสของ ผักอีตูมันจะไม่ออกครับครับ ไข่ ปลากดไข่ครับเดี๋ยวตักให้ชิมเลยครับ เมนูนี้ เอาไปเลย3 ดาว 5 ดาวก็ได้ครับสำหรับผมนะ รอติดตามครับ ครับนี่ครับ
Standมา
เดี๋ยวชิมให้ดูครับแกง โอ้ไข่ครับโอ้ ไข่ปลา ยิ้มไข่ปลากดก่อน ไข่ปลากดเห็ดถอบ แกงหน่อส้มกินได้ป่ะ ครับดูครับ เข้ากันดีครับหน่อส้มเห็ดถอบแล้วกับใส่ปลาด้วย ข้าวเหนียวฮะ พริกเม็ดหนึ่ง คนชอบ อร่อย คุณชอบ ช่วงนี้เห็ดถอบฟีเวอร์ก็ กินมันจนกายนะครับ ห้าแก่นไปเลย ชิมดูครับ ครับพี่หนุ่มกำมือหมอ ครับ ลองไปทำชิมดูนะครับ แกงเห็ดเผาะเห็ดถอบครับ ใส่หน่อส้มหน่อไม้ดองแล้วครับใส่ปลาด้วย สุดยอดครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเป็นเจ้านะครับ กับพริกหนึ่งเม็ดหม้อทานครับโอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ พามาทำแกงเห็ดถอบ ใส่หน่อส้มครับ เราไปทำดูครับ